สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง พบพ้อพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ หยิบยกประเด็นดังที่สังคมสนใจ เอามาวิเคราะห์วิจารณ์นำเสนอขยายตามสไตล์มาดามหน่อยละค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้มาดามหน่อยขออนุญาตหยิบยกมาในส่วนที่เกิดขึ้นค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าเป็นมาดามหน่อยแล้วก็จะเป็นอย่างไร ตามที่มาดามหน่อยขึ้นหัวข้อ ก็ถือว่าเป็นกองแต๊กแล้วกันค่ะพี่น้องค่ะ ในกรณีที่แม่สาด่ายายจลอทำไมนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ ตามที่ขึ้นหัวข้อ เหตุผลค่ะพี่น้องค่ะ เหตุผลก็คือมีอยู่ไลฟ์หนึ่งที่แม่สาวิตรีเองที่มีการไลฟ์สดขายของขายเสื้อผ้า ขายออนไลน์นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ก็มีการขาย มีการพูดคุยกับ FC มีการตอบคอมเมนต์ FC ที่มีการคอมเมนต์เข้ามาอะไรอย่างไรนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ ขณะเดียวกันก็จะมีหลายคนหลายฝ่าย คนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็เป็นปกตินั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ ว่ามีการออนไลน์ มีการทำอะไรลงไปในสื่อสาธารณะ มันก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์ มีคนเห็นด้วยเห็นต่าง มาดามหน่อยก็เจอแบบนั้นก็เหมือนกันล่ะค่ะพี่น้องค่ะ แต่มันก็พอเกิดเหตุการณ์นี้แล้วสังคมชาวเน็ตบางคนบางส่วนอะไรอย่างไร ก็มีการงงแล้วก็มีการพูดคุยกล่าวถึงกัน มาดามหน่อยก็เลยหยิบยกมาถือว่าขยายสู่ฟัง ถ้าเป็นกรณีมาดามหน่อยก็ถือว่าเป็นกองแต๊กกันแล้วกันกับพี่น้องค่ะ เป็นกองเชียร์แล้วกัน เพราะว่าเหตุการณ์นี้มาดามหน่อยก็เจอมาเหมือนกัน เป็นอะไรอย่างไร เรื่องของเรื่องก็อย่างที่บอกแม่สาทำการไลฟ์สดแล้วก็มีคนไม่แน่ใจว่าจะใช้ชื่อจริง ชื่อปลอม นามสกุลจริงอะไรอย่างไร หรือไปแอบอ้างชื่อใคร ไปเขียนคอมเมนต์หรือเปล่า เพราะเหตุการณ์นี้มาดามหน่อยก็เจอเหมือนกันน่ะนะคะ มาเขียนอยู่ว่าขณะที่ไลฟ์สดแล้วก็จะมีคนที่ใช้ชื่อยายจำลองนี่แหละค่ะพี่น้องขา จำลองหรือจอลอนี่แหละค่ะพี่น้องขา มาเขียนในทำนองที่ว่าอยากคืนดีกับยายแต๋นใช่ไหม นั่นแหละค่ะพี่น้องขา พอดีแม่สาอ่านเจอไงคะพี่น้อง พอดีแม่สาอ่านเจอ แม่สาก็ตอบบอกว่าเว้าหลายๆสิได้ไปอยู่มุกนั่นแหละค่ะพี่น้องขา เว้าหลายๆสิได้ไปมุกนั่นแหละค่ะพี่น้องขา ก็คือเว้าหลายๆมีปัญหามากๆ แล้วก็เชิญไปปรากฏตัวที่มุกดาหารประมาณนั้นแหละความหมาย แล้วก็บอกว่าถ้ามีคนฆ่าลูกยายจอลอ แล้วยายจอลอสิดีกับฆาตกรบ่ นั่นคือแม่สาวิตรีพูด อันนี้ถ้าพูดตามความเป็นจริง มีคนเขียนไปแบบนั้น มันก็เหมือนกับว่าไปเขียนยุแหย่เพื่อที่จะให้เกิดอารมณ์อะไรอย่างไร หรือเป็นการที่ยุแหย่ในคนบางกลุ่มที่อยากให้เกิดปัญหาอะไรยังไงเราก็ไม่แน่ใจค่ะพี่น้องขา ก็ไม่สามารถที่จะไปการันตีได้ว่าเขาเขียนไปตรงนั้นเป็นเพราะอะไร อยากคืนดีกับยายแต๋นใช่ไหม นั่นแหละค่ะพี่น้องขา นั่นคือสิ่งที่เขาเป็นการยุแยงตะแคงรั่วหรือเปล่าเราไม่รู้ค่ะพี่น้อง แต่แม่สาวิตรีก็ถือว่าตอบได้สะใจเหมือนกัน ถ้ามีคนฆ่าลูกยายจอลอ ยายจอลอจะสิดีกับฆาตกรบ่ ถือว่าแม่สาวิตรี ตอบชัดเจนเหรอคะพี่น้องคะ ถ้าเป็นมาดามหน่อย เพราะว่าเหตุการณ์นี้มาดามหน่อยก็เจอเยอะแยะมากมาย ในกรณีที่เราทำคอนเทนต์ทำอะไรเกี่ยวกับกกอกหรืออะไรก็ตามที่มีการคลิกลงไปในสื่อสาธารณะ มันก็จะมีคนเห็นด้วยเห็นต่างมีคอมเมนต์ แล้วก็หนึ่งในนั้นมาดามหน่อยเองก็เป็นคนที่ไม่ว่าจะทำคลิปหรือเป็นการไลฟ์สด โดยเฉพาะไลฟ์สดเนี่ยมันก็คือตัวต่อตัวอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องคะ ตอบกันแบบตรงๆ ไม่โกงแบบแฟร์ๆ มีการตอบ ถ้าอ่านเจอก็มีการตอบ แต่เผอิญช่วงช่องของมาดามหน่อยมันเป็นช่องที่มีผู้คนไม่เยอะแยะมากมาย แล้วก็มีการเขียนคอมเมนต์มา แล้วก็เราก็ได้อ่านคอมเมนต์ถือว่าทุกบรรทัดกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ มันก็เลยเจอข้อหา เจอข้อมูลแบบนี้เหมือนกัน ไม่ใช่ข้อหากับพี่น้องค่ะ เจอข้อมูลแบบนี้เหมือนกันว่ามันเขียนด่านู่นนี่อะไรยังไง บางทีการเขียนการด่าไม่ได้อยู่ในคอนเทนต์ที่เราขึ้นเลย อย่างเช่นแม่สาวิตรีเนี่ยเขาขึ้นคอนเทนต์บอกว่าขายของขายผ้าเปิดร้านแล้วอะไรประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะ แต่มันก็มีคนไปแซะไงคะพี่น้องคะ เขาก็ตอบมาแบบนั้น มาดามหน่อยก็เจอเหมือนกัน ถ้าเจอแบบนี้มาดามหน่อยก็เคยเจอแล้วก็มีการโต้ตอบไปแล้วล่ะค่ะ ไม่ว่าแต่ละการไลฟ์สด ไม่ว่าแต่ละคลิปอะไรอย่างไร ถ้ามีคนกวนตีนแบบนี้มาดามหน่อยก็จัดเต็มก็เหมือนกัน เหมือนกัน อันนี้ก็เห็นด้วยกับแม่สาวิตรีค่ะพี่น้องค่ะที่ตอบไปแบบนั้น แต่ก็ถือว่าเป็นการตอบนุ่มๆนิ่มๆของแม่สาวิตรีนะ ถ้าเป็นมาดามหน่อยนี่โอ้โหคงจะหนักกว่านั้นล่ะค่ะ เพราะว่ามาดามหน่อยเคยเจอแบบนี้ แล้วก็มีการตอบชนิดว่าผู้ชมผู้ฟังเกลียดเลยล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าเหตุการณ์นี้เป็นการที่ขอมาเราจัดให้อย่างที่ว่า อันนี้ก็เห็นใจแม่สาวิตรี แล้วก็หลังจากที่แม่สาวิตรีมีการตอบแบบนี้ก็มีการโพสต์ มีการคอมเมนต์ มีการหลายคอมเมนต์ที่บอกว่าโอ้ทำไมด่าโอ้ทำไมปากร้ายโอ้ทำไมถึงนู้นนี่นี่ยังเบานะแม่สาวิตรีถือยังเบานะพี่น้องนะไอคนที่ไปคอมเมนต์บอกว่าไปดงไปด่าเขาแล้วก็ไปไอ้ทำไมปากเสียปากร้ายทำไมเป็นคนร้ายเป็นคนปากไม่ดีอะไรทำนองนั้นที่ไปคอมเมนต์แม่สาวิตรีนั่นก็หมายถึงว่ากับการที่แม่สาวิตรีตอบไปแบบนั้น บางส่วนของสังคมเขาก็ไม่ชอบอย่างที่ว่าชาวเน็ตก็ไม่ชอบ แต่มาดามหน่อยมองว่าก็สูหน้าไง เพราะว่าไปขอตรีนเขาก็แจกนี่เขาแจกเบาๆนะคะพี่น้องคะถ้ามาเจอมาดามหน่อยก็คงจะหนักกว่านั้นนะคะโอเคค่ะพี่น้องคะนี่คือเป็นส่วนหนึ่งที่เราติดตาม ซึ่งถ้าจะบอกว่าแม่สาด่ายายจอรอทำไม ถ้ายายจอรอเราไม่รู้จอรอจริงจอรอปลอมนะคะพี่น้องขาไม่ว่าใครก็ตามที่ทำคลิปทำการไลฟ์สดเขาจะใช้ชื่อนู่นชื่อนี่ไปอะไรอย่างไร ใช้ชื่ออะไรเขาก็ตอบกลับชื่อนั้นล่ะค่ะมันก็เป็นปกติอยู่จะจอรอจริงจอรอปลอมอะไรอย่างไรก็เราก็ไม่สามารถที่เพราะว่าโซเชียลก็รู้อยู่แล้วว่าบางทีอาจจะมีการปงการปลอมหรืออาจจะมีจริงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะคะพี่น้องคะแต่การที่อ่านเจอแล้วก็มีการตอบกลับไปแบบนั้นก็ถือว่าเป็นการตอบแบบแฟร์ๆไม่โกง อันนี้ก็คือมาดามหน่อยก็เป็นเหมือนกันกับพี่น้องค่ะหยิบยกมาถือว่าเล่าสู่กันฟังโลกโซเชียลมันไม่มีอะไรแน่นอนในสิ่งที่ใครเขียนอะไรใครไปขออะไรเขาก็ตอบให้มันก็เป็นปกตินะพี่น้องเนาะโอเค ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมีอะไรเราจะหยิบยกมาถือว่าขยายให้ผู้ชมผู้ฟังได้รับชมรับฟังแล้วกัน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีค่ะ